ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KawPon Smile นะคะ วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือมหาราชนะคะ วันนี้จะไปล่องเรือกันนี่ อยู่ท่ามหาราช พูดเราไปส่งน้ำพระก่อน เห็นพี่เขาส่งพอดีมาเที่ยวกับพี่ๆนะคะ เราพาส่งน้ำพระก่อน พี่ลุง อ๋อขันเล็ก สาธุ ไปค่ะ เอาเขาไปหมดเลย เอาขันจม ไปขึ้นเรือ เราจะไปขึ้นเรือกันนะคะ มีมากับพี่ๆหลายคน ฮัลโหล ตอนนี้กำลัง ต่อแถวรอขึ้นเรืออยู่นะคะ วันนี้มานั่งเรือฟรีวันสงกรานต์ เขา ให้นั่งฟรี วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ นี่ทุกคนต่อแถว มากับ ดูคนอยู่เรือลำนี้ ไปลำนั้นแหละ
รบกวนผู้โดยสารบนเรือนะครับ
กำลังไปขึ้นเรือนะคะ เรือลำใหญ่นะคะนี่ โอ้มันก็จะโครงเพลงนิดนึง เรือเคลื่อนแล้วแป๊บหนึ่ง No, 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 it's okay. นี่ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ นี่มากับพี่หน้าดำกับเครียดกันทุกคน พี่จี จะถ่ายวิดีโอ นี่มากับ
เห็นเลยนะครับ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่วัดกัลยาณิมิตรนะคะ มาถึงวัดแล้วนั่งเรือมาวันนี้นั่งเรือฟรีมาเที่ยววัดกัลยาณนะคะ ร้อนร้อนแดดร้อนมาก
ได้เลยนะครับผม ในโบรชัวร์จะมีรายละเอียดเส้นทางการเดินเรือของ Water Festival ของเรานะครับ
นี
แล้วก็มีรายละเอียดว่าที่ไหนนะครับ
่
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
เจเจ
มีใครจะใช้บริการเรือฟรีกับ Water Festival ของเราอีกบ้างครับ
คนก็จะเยอะๆหน่อยเดี๋ยวให้ดู นี่ เทียนอันใหญ่มาก มากเวอร์ ปูไม่ติดอ่ะ ต้องลนให้เห็นไส้ก่อน เทียนสวยๆดำเบิร์ด
ป้อนนี่มันป้อนจริงๆ
ผมไม่เคยทำอ่ะ
ไม่เคยทำบุญเหรอ
ไม่
I've been waking up in your house on a San Francisco street. We tuned out all the